อย่าเป็นคนดีที่ใครก็ล้ำเส้นได้ จงเป็นคนสุขุมที่ใครก็ไม่กล้าลองของ สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่คลิปจิตวิทยาที่จะพาคุณวางตัวให้ถูก เพื่อให้ใครๆต้องยำเกรงคุณ เพราะโลกทุกวันนี้ คนที่นิ่งเกินไปมักถูกมองว่าอ่อนแอ คนที่พูดดีเกินไปมักถูกเอาเปรียบ และคนที่ใจดีเกินไปมักไม่มีใครเกรงใจ แต่วันนี้ผมจะพาคุณไปพบกับ เจ็ดจิตวิทยาการวางตัวอย่างเหนือชั้น ที่จะเปลี่ยนคุณ จากคนที่เคยถูกล้ำเส้นกลายเป็นคนที่ใครก็ไม่กล้าข้ามเส้นคุณอีกต่อไป ทุกข้อคือจิตวิทยาเชิงลึกที่คุณสามารถนำไปใช้ได้ทันที โดยไม่ต้องเปลี่ยนบุคลิก แค่เปลี่ยนวิธีวางตัว ชีวิตคุณจะเปลี่ยน ข้อที่หนึ่ง วางตัวให้นิ่งแต่ไม่อ่อนใช้พลังของความเงียบสร้างอำนาจ คนที่นิ่งไม่ใช่คนที่ยอม แต่คือคนที่ประเมินสถานการณ์ได้เหนือกว่า ในโลกนี้มีคนอยู่สองประเภทหลักๆ คือคนที่พูดมากเพื่อเรียกร้องความสนใจกับคนที่นิ่งเฉียบแต่ใครๆก็ไม่กล้าแตะต้อง และคนที่มีอำนาจเงียบนั้นมักจะไม่ต้องตะโกนไม่ต้องอธิบายอะไรให้มากมาย แต่คนรอบข้างกลับรับรู้ได้โดยอัตโนมัติว่าอย่าล้ำเส้นเขาเด็ดขาด การวางตัวให้นิ่งไม่ได้แปลว่าอ่อนแอหรือเก็บกด แต่มันคือกลยุทธ์จิตวิทยาที่ทรงพลังที่สุดวิธีหนึ่งของคนฉลาด เพราะอะไร เพราะในความเงียบ มันเต็มไปด้วยการควบคุม มันแสดงถึงวุฒิภาวะ มันแสดงถึงการไม่ยอมให้ใครมาบงการความคิด มันแสดงถึงความมั่นใจในคุณค่าของตัวเอง และมันยังสะท้อนให้เห็นว่า คุณไม่ใช่คนที่ใครจะเข้ามาเล่นด้วยได้ง่ายๆ คนที่ควบคุมปากได้คือคนที่ควบคุมพลังของตัวเองได้ ในสังคมทุกวันนี้คนที่ปากไวมักจะตกเป็นเครื่องมือของอารมณ์ คนที่ชอบแสดงความโกรธออกมาทันทีคือคนที่ถูกคนอื่นควบคุมผ่านปุ่มอารมณ์ แต่คนที่นิ่งเงียบและใจเย็นคือคนที่มีเกราะป้องกันจิตใจ เขาไม่ยอมให้ใครมากดปุ่มอารมณ์ของเขาได้ง่าย เขาไม่เล่นตามเกมของคนที่จ้องจะยั่วยุ และเมื่อคุณสามารถนิ่งได้ในเวลาที่คนอื่นอยากให้คุณระเบิด คุณจะสูงกว่าทันทีโดยไม่ต้องพูดอะไรเลย ความนิ่งคือเครื่องหมายของคนที่เหนือกว่า อย่าพยายามอธิบายตัวเองให้กับคนที่อยากเข้าใจคุณผิด อย่าพยายามโต้ตอบทุกคำพูดลบๆที่เขาโยนใส่คุณ เพราะการตอบโต้คนพาลด้วยอารมณ์ คือการลดคุณค่าของตัวคุณเองลงไปเท่ากับเขา ให้ความนิ่งของคุณเป็นคำตอบ ให้สายตาที่เฉียบคมของคุณเป็นสัญญาณ ให้พลังความมั่นใจในตัวคุณเป็นเส้นเขตแดนที่เขาไม่กล้าข้าม ความนิ่งไม่ได้ทำให้คุณอ่อนแอ แต่มันทำให้คุณมีพลัง และควบคุมสถานการณ์ได้เหนือกว่า วิธีฝึกวางตัวให้นิ่งแบบทรงพลัง หนึ่ง ฝึกฟังให้มากกว่าพูดคนที่ฟังเก่งจะเข้าใจคนอื่นได้ลึก และควบคุมบทสนทนาได้ สอง ตอบช้าคิดนาน ยิ่งคุณคิดก่อนตอบมากเท่าไรคนยิ่งเกรงใจคำตอบของคุณมากเท่านั้น สาม ไม่จำเป็นไม่พูด บางคำพูดแค่สร้างศัตรู โดยไม่จำเป็นการเงียบจึงชนะเสมอ สี่ ให้สายตาและบุคลิกเป็นตัวพูดแทนคุณ ยืนตรงมั่นใจสบตาและนิ่งให้มั่น ห้า อย่าแสดงความไม่พอใจด้วยอารมณ์ ใช้จิตนิ่งๆเป็นกรอบไม่ให้ใครควบคุมคุณได้ การวางตัวให้นิ่งแต่ไม่อ่อนคือศิลปะแห่งจิตวิทยาที่จะทำให้คนรอบข้างยำเกรง โดยที่คุณไม่ต้องใช้คำพูดแม้แต่คำเดียวมันเป็นพลังของคนที่มีวุฒิภาวะมีวินัยทางอารมณ์ และรู้ว่าการควบคุมตัวเองคือชัยชนะที่แท้จริง ข้อที่สอง สร้างพลังจากการเว้นระยะไม่ให้ใครคิดว่าคุณเป็นของตาย คนที่น่าเกรงใจไม่ใช่คนที่อยู่ให้เห็นทุกวัน แต่คือคนที่เว้นระยะได้อย่างมีศิลปะ คนที่ไม่รู้จักเว้นระยะจากคนอื่นไม่ว่าด้วยความใจดีเกินไปหรือเพราะต้องการการยอมรับ มักกลายเป็นเหยื่อของการล้ำเส้นในที่สุด เมื่อคุณให้ใครเข้าถึงตัวเองมากเกินไป เมื่อคุณตอบรับทุกการเรียกร้อง เมื่อคุณอยู่ตรงนั้นเสมอเวลาคนอื่นต้องการ คุณกำลังเปิดประตูให้เขาไม่เห็นค่าคุณโดยไม่รู้ตัว คนที่ใกล้เกินไปมักถูกมองข้าม จิตวิทยาของมนุษย์มีสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าความเคยชินที่ลดคุณค่า เมื่อเราเข้าหาใครมากเกินไปอยู่ใกล้ใครตลอดเวลา วันหนึ่งเขาจะเริ่มคิดว่า คุณไม่ไปไหนหรอก เขาจะเริ่มใช้คำพูดที่ล้ำเส้น เขาจะเริ่มแสดงพฤติกรรมที่ไม่ให้เกียรติ และที่น่ากลัวที่สุดคือ เขาจะเริ่มไม่เกรงใจคุณอีกต่อไป เพราะคุณให้มากเกินไปโดยไม่มีขอบเขต การเว้นระยะคือการสร้างเส้นเขตแดนที่มองไม่เห็น คนที่รู้จักเว้นระยะทางจิตวิทยาจะมีพลังลึกลับบางอย่าง เขาอาจจะพูดน้อย เขาอาจจะไม่อยู่ในทุกวงสนทนา เขาอาจจะไม่ตอบแชททันที แต่การปรากฏตัวของเขาแต่ละครั้ง กลับทำให้คนรู้สึกว่าต้องให้เกียรติ การเว้นระยะไม่ใช่การเย็นชา ไม่ใช่การถือตัว แต่คือการรักษาขอบเขตเพื่อให้คนอื่นไม่กล้าเหยียบข้ามเส้นที่ไม่ควรข้าม เทคนิคการเว้นระยะที่ทรงพลัง หนึ่ง รู้จักปฏิเสธด้วยความสุภาพแต่เด็ดขาด ไม่จำเป็นต้องรับทุกคำชวนหรืออยู่ทุกสถานการณ์ เพราะคนที่กล้าปฏิเสธคือคนที่มีคุณค่าชัดเจนในตัวเอง สอง ไม่ต้องให้ทุกคนรู้เรื่องส่วนตัวของคุณ คนที่พูดเรื่องของตัวเองมากเกินไปมักถูกตีความว่าไม่มีอะไรน่าค้นหา แต่คนที่พูดเท่าที่จำเป็นจะสร้างภาพลักษณ์ว่า ต้องใช้เวลาถึงจะรู้จักคุณจริงๆ สาม อย่าแสดงความพร้อมเสมอไป การมีเวลาให้คนอื่นตลอดอาจถูกตีความว่าคุณไม่มีอะไรสำคัญไปกว่านี้ แต่คนที่มีตารางชีวิตของตัวเอง และไม่ว่างตลอดเวลาจะถูกมองว่าน่าเกรงใจ สี่ เว้นจังหวะการติดต่อบ้าง การเว้นระยะในการโต้ตอบเช่นไม่ตอบทันทีเสมอไม่รับโทรศัพท์ตลอดเวลา จะสร้างความรู้สึกว่าคุณไม่ใช่ของที่ใครเรียกใช้เมื่อไหร่ก็ได้ ห้า อย่ากลัวที่จะหายไปบ้าง คนที่กล้าหายไปบ้างเพื่อโฟกัสตัวเองหรือให้พื้นที่กับชีวิตส่วนตัว คือคนที่มีอำนาจในชีวิตของตัวเอง การเว้นระยะไม่ใช่แค่เรื่องของการอยู่ห่างทางกายภาพ แต่มันคือการสร้างพลังผ่านการควบคุมความถี่ในการปรากฏตัว ยิ่งคุณไม่ใช่คนที่ใครเจอได้ง่ายๆ คุณจะยิ่งเป็นคนที่ใครๆก็ต้องยำเกรง เพราะไม่รู้ว่า ถ้าเสียคุณไปแล้วจะได้เจออีกไหม ข้อที่สาม พูดให้น้อยแต่เฉียบคม ทุกคำพูดของคุณต้องมีน้ำหนัก คำพูดของคนธรรมดาคือเสียงลม แต่คำพูดของคนที่รู้จักวางตัวคือสายฟ้าฟาดกลางใจคนฟัง ในยุคที่คนส่วนใหญ่พูดมากเกินไป แชร์มากเกินไป อธิบายมากเกินไป แสดงความเห็นกับทุกเรื่องแม้ไม่เกี่ยวกับตัวเอง คนที่พูดน้อยแต่มีหลักการกลับกลายเป็นของหายากและน่าเกรงใจที่สุด การพูดให้น้อยไม่ใช่การเงียบงันไร้ตัวตน แต่คือการเลือกใช้คำอย่างมีกลยุทธ์ คุณไม่ได้พูดเพื่อให้ได้เปรียบแต่พูดเพื่อสร้างอิทธิพล คุณไม่ได้พูดเพื่อเอาชนะแต่พูดเพื่อให้คนหยุดฟังคุณด้วยความเคารพ คำพูดของคุณจะไร้น้ำหนักทันที ถ้าคุณใช้มันพร่ำเพรื่อ จำไว้ว่าทุกครั้งที่คุณพูดโดยไม่คิด พูดเพื่อเอาชนะ พูดเพื่อระบายอารมณ์ คุณกำลังทำลายภาพลักษณ์ที่ควรจะน่าเกรงใจของคุณไปทีละนิด ตรงกันข้าม คนที่พูดในเวลาที่จำเป็น และพูดด้วยน้ำเสียงที่มั่นคง ชัดเจน คนเหล่านี้ไม่ต้องใช้เสียงดังไม่ต้องใช้ถ้อยคำยาวเหยียด แค่พูดไม่กี่คำ ก็ทำให้ทั้งห้องเงียบลง จิตวิทยาการพูดคือการฝึกให้คำพูดของคุณมีอำนาจมากพอที่จะเปลี่ยนความคิดของคนอื่น โดยไม่ต้องตะโกน เทคนิคการพูดให้น้อยแต่มีพลัง หนึ่ง ใช้คำให้น้อยแต่ตรงจุด พูดเฉพาะเรื่องที่จำเป็นเรื่องที่คุณเข้าใจลึกซึ้ง อย่าตอบโต้เรื่องที่ไม่เกี่ยวกับคุณหรือที่ไม่คุ้มเสียพลัง สอง หยุดพูดก่อนคนฟังเบื่อ คนที่รู้จักหยุดพูดในจังหวะที่ดีจะทิ้งความทรงจำอันทรงพลังไว้ในใจคนฟัง สาม ใช้โทนเสียงที่หนักแน่นชัดถ้อยชัดคำ น้ำเสียงสะท้อนความมั่นใจและส่งผลโดยตรงต่อระดับความเคารพที่คนจะมีให้คุณ สี่ พูดด้วยความมั่นใจไม่กวนไม่ลังเล ความมั่นใจในน้ำเสียงมาจากความมั่นใจในความคิดของตัวเอง ห้า เงียบให้เป็นเมื่อไม่จำเป็นต้องพูด บางสถานการณ์การเงียบกลับคมกว่าการพูด คำพูดของคุณคือเครื่องมือสร้างขอบเขต คนที่ใช้คำพูดผิดจะกลายเป็นคนที่ถูกล้ำเส้นง่าย เพราะเขาเปิดเผยมากเกินไป ใจอ่อนมากเกินไป แสดงจุดอ่อนทางอารมณ์มากเกินไป แต่ถ้าคุณรู้จักพูดในเวลาที่ต้องพูด รู้จักใช้คำสั้นๆที่เฉียบคม รู้จักถามกลับให้คนที่ล้ำเส้นต้องหยุดคิด คุณจะวางตัวเหนือกว่าเขาในทันที โดยไม่ต้องใช้อำนาจใดๆ เลย คำพูดคือดาบสองคม ใช้ให้ถูกมันจะกลายเป็นเกราะป้องกัน ใช้ให้ผิดมันจะกลายเป็นบ่วงล่ามตัวคุณเอง คนที่น่าเกรงใจไม่ใช่คนพูดเก่ง แต่คือคนที่พูดในเวลาที่เหมาะ และพูดให้ทุกคำมีความหมาย นั่นคือศิลปะที่ใครๆก็ไม่กล้าล้ำเส้นคุณ ข้อที่สี่ มีจุดยืนชัดเจน อย่าเป็นคนที่ใครก็โยกคุณไปทางไหนก็ได้ คนที่ไม่มีจุดยืนคือคนที่ไม่มีตัวตนในสายตาคนอื่น จงจำไว้ว่า คนที่น่าเกรงใจไม่ใช่คนที่พยายามเอาใจทุกคน แต่คือคนที่รู้ว่าอะไรถูกอะไรผิด อะไรควรยอมอะไรควรปฏิเสธ และกล้ายืนอยู่กับความเชื่อของตัวเองแม้คนรอบข้างจะไม่เห็นด้วย เพราะในโลกที่เต็มไปด้วยแรงกดดันทางสังคม คนที่เปลี่ยนท่าทีตลอดเวลา คนที่กลัวจะขัดใจคนอื่น คนที่แกล้งเห็นด้วยเพราะไม่อยากถูกเกลียด มักจะถูกล้ำเส้นง่ายที่สุด คนที่ไม่มีจุดยืนจะถูกคนอื่นกำหนดทิศทางให้เสมอ คุณอาจคิดว่าก็แค่ตามน้ำไปจะได้ไม่มีปัญหา แต่การตามน้ำบ่อยๆ คือการยอมเสียพื้นที่ของตัวเองให้คนอื่นใช้ และวันหนึ่ง คุณจะกลายเป็นคนที่ไม่มีใครให้ค่า เพราะคนที่ไม่มีจุดยืนไม่ได้สร้างความมั่นใจให้ใคร แม้แต่กับตัวเอง ถ้าคุณไม่กล้ายืนหยัดเพื่อสิ่งที่คุณเชื่อคุณจะล้มลงกับทุกอย่างที่คนอื่นยัดใส่คุณ การมีจุดยืนไม่ได้แปลว่าดื้อรั้น แต่มันคือการมีแก่นในตัวเอง คุณไม่จำเป็นต้องเถียงใคร ไม่จำเป็นต้องป่าวประกาศว่าคุณเชื่ออะไร แต่ขอให้คุณมั่นคง กล้าที่จะพูดว่าขอโทษนะผมไม่เห็นด้วย กล้าที่จะปฏิเสธสิ่งที่ขัดกับหลักการของคุณ แม้จะโดนไม่พอใจแม้จะโดนเมินคุณก็ยังยืนอยู่ได้อย่างมั่นคง และเชื่อเถอะว่า คนที่อาจจะไม่ชอบคุณตอนแรก วันหนึ่งเขาจะกลับมานับถือคุณ เพราะคุณไม่ใช่คนที่ใครจะบงการได้ง่ายๆ เทคนิคฝึกสร้างจุดยืนให้ชัด หนึ่ง นิยามหลักการชีวิตของคุณให้ชัดเจน คุณยอมรับอะไรไม่ได้เด็ดขาด คุณให้เกียรติอะไรในตัวเอง คำตอบเหล่านี้คือแกนที่คุณต้องยึดไว้ สอง ฝึกพูดคำว่าไม่อย่างสุภาพแต่หนักแน่น ไม่ต้องอธิบายมากแค่ชัดเจนพอว่าคุณมีเหตุผลและคุณไม่โอนอ่อน สาม อย่ากลัวคำว่าคนอื่นจะว่าอย่างไร ทุกคนย่อมมีความเห็นแต่คุณไม่จำเป็นต้องยอมรับทุกความคิดเห็นนั้นเข้ามาใส่ตัว สี่ กล้ายืนคนเดียวเมื่อจำเป็น คนที่กล้าอยู่ลำพังเพื่อยืนหยัดในความเชื่อของตัวเอง คือคนที่โลกนี้ให้ความเคารพมากที่สุด การวางตัวให้เป็นคนมีจุดยืนคือการประกาศออกไปโดยไม่ต้องใช้คำพูดว่า นี่คือตัวฉันและฉันไม่ให้ใครมาล้ำเส้นความคิดฉันง่ายๆ คุณไม่จำเป็นต้องเป็นที่ชอบของทุกคน แต่คุณต้องเป็นคนที่ใครก็เคารพในความเป็นคุณ และนั่นคือพลังที่ไม่มีใครลบล้างได้ ข้อที่ห้า ภายนอกสุขุมภายในเด็ดขาด ไม่อ่อนโยนจนใครคิดว่าอ่อนแอ อย่าให้ความอ่อนโยนของคุณ กลายเป็นช่องทางให้ใครเอาเปรียบ ในโลกที่เต็มไปด้วยการแข่งขันคนที่อ่อนโยนเกินไป มักจะถูกมองว่า อ่อนแอ แม้เจตนาจะดีแต่ถ้าไม่รู้จักขีดเส้นแบ่ง ให้ชัดเจนระหว่างความเมตตากับความเด็ดขาด คนรอบข้างจะเริ่มล้ำเส้นโดยไม่รู้สึกผิด และคุณจะถูกบดขยี้ด้วยมือของคนที่คุณหวังดีกับเขา นี่คือจุดที่คนดีหลายคนพลาด เพราะพวกเขาสับสนระหว่างการวางตัวให้นอบน้อมกับการยอมจำนน พวกเขาไม่กล้าขัดใจใคร ไม่กล้าปฏิเสธ ไม่กล้ายืนกรานในสิ่งที่ตัวเองควรได้รับ และผลสุดท้ายคือคนไม่เกรงใจคุณเลยสักนิด ความสุขุมต้องมากับความเด็ดขาดเสมอ จงเป็นคนใจเย็นพูดจานุ่มนวลสุภาพต่อทุกคน แต่ในขณะเดียวกัน จงเด็ดเดี่ยวเมื่อต้องตัดสินใจ มั่นคงเมื่อถูกล้ำเส้น และกล้าตอบโต้เมื่อมีใครพยายามกดคุณให้ต่ำลง เพราะความสงบนิ่งของคุณจะไม่มีความหมาย ถ้ามันไม่ได้ถูกขับเคลื่อนด้วยหลักแห่งความชัดเจน อ่อนโยนได้แต่อย่าอ่อนแอ ให้อภัยได้แต่ต้องไม่ยอมให้ใครเหยียบย่ำ จิตวิทยาการวางตัวให้สุขุมแต่เด็ดขาด หนึ่ง ฝึกตอบโต้อย่างสุภาพแต่ทรงพลัง ถ้าใครพูดจาไม่ให้เกียรติคุณอย่าทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ ให้คุณตอบกลับด้วยประโยคสั้นๆที่ชี้ให้เห็นว่าคุณไม่ยินดีจะรับพลังลบแบบนั้น สอง ใช้สายตาและท่าทีแทนคำพูด คนที่วางตัวมั่นใจจะส่งสัญญาณว่าอย่าก้าวล้ำโดยไม่ต้องปริปาก การยืนตรงนิ่งสบตาโดยไม่หลบเป็นการประกาศพลังโดยไม่ต้องใช้เสียง สาม ใจดี แต่มีกรอบ คุณช่วยเหลือได้รับฟังได้ยิ้มได้ แต่คุณต้องรู้ว่าเมื่อไหร่ควรหยุด เมื่อไหร่ไม่ควรยอม เมื่อไหร่ควรพูดคำว่าพอแล้วครับ สี่ อย่ากลัวที่จะกลายเป็นคนไม่น่ารักในสายตาคนบางกลุ่ม เพราะการรักษาขอบเขตของตัวเองคือการปกป้องศักดิ์ศรีไม่ใช่ความหยาบคาย ตัวอย่างที่ควรจำ ในที่ประชุม ถ้าใครพยายามตัดบทคุณอย่ารีบหลบสายตาหรือเงียบ จงนิ่งหายใจลึกแล้วพูดต่ออย่างมั่นคง ในชีวิตประจำวัน ถ้าใครพูดจาแดกดันอย่าเล่นเกมกับเขาด้วยอารมณ์ ให้คุณเงียบแล้วตอบกลับด้วยคำพูดที่เฉียบขาด กับคนที่เอาเปรียบคุณบ่อยๆ อย่าหลบเลี่ยง ให้คุณบอกเขาตรงๆด้วยโทนเสียงนิ่ง คุณทำแบบนี้กับผมบ่อยเกินไปแล้วผมไม่โอเคนะ คนที่วางตัวได้สงบสุภาพแต่แฝงด้วยความหนักแน่นเด็ดขาด คือคนที่ใครก็ต้องให้เกียรติ เพราะเขาไม่ใช่แค่คนดี แต่คือคนดีที่รู้วิธีปกป้องตัวเองอย่างสง่างาม และในโลกที่เต็มไปด้วยความไม่เกรงใจ คนประเภทนี้แหละ ที่ไม่มีใครกล้าล้ำเส้นง่ายๆ ข้อที่ หก มีวินัยในตัวเอง เพราะคนที่ควบคุมตัวเองได้คือคนที่ควบคุมคนอื่นได้โดยไม่ต้องสั่ง คนที่ควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ จะไม่มีวันควบคุมความเคารพจากคนอื่นได้เลย จิตวิทยาแห่งความน่าเกรงขามไม่ได้เริ่มต้นจากรูปลักษณ์ ไม่ใช่แค่คำพูดหรือสายตานิ่งๆ แต่เกิดขึ้นจากสิ่งที่ลึกกว่านั้นนั่นคือวินัยในตัวเอง คนที่ควบคุมตารางชีวิตตัวเองได้ ควบคุมคำพูดได้ ควบคุมอารมณ์ได้ และไม่ยอมให้ตัวเองตกเป็นทาสของความอยากความกลัวหรืออารมณ์ชั่ววูบ นั่นคือคนที่มีพลังในระดับจิตใต้สำนึก คนรอบข้างจะสัมผัสได้โดยไม่ต้องพูดว่า คุณเป็นคนที่มีพลังควบคุมในตัวเอง และนั่นแหละคือเหตุผลที่พวกเขาไม่กล้าล้ำเส้น วินัยสร้างพลังที่มองไม่เห็น ลองนึกถึงคนที่คุณรู้สึกนับถือจริงๆคนหนึ่งในชีวิต เขาอาจจะไม่ได้เสียงดัง ไม่ได้แต่งตัวหรู ไม่ได้มีคำพูดหวือหวา แต่เขามีระบบ เขารักษาเวลา เขาไม่ปล่อยให้อารมณ์อยู่เหนือเหตุผล เขามีความนิ่งและมั่นคงในตัวเอง นี่คือพลังของวินัยในตัวเองที่ดึงดูดความเคารพโดยอัตโนมัติ คนแบบนี้ไม่ต้องพูดคำว่าอย่าล้ำเส้นนะ เพราะใครๆก็สัมผัสได้ว่าถ้าคุณล้ำไปคุณจะเจอขอบเขตที่ชัดเจน วินัยในตัวเองส่งผลต่อการวางตัวอย่างไร หนึ่ง ทำให้คำพูดของคุณหนักและมีน้ำหนัก คนที่พูดคำไหนคำนั้นทำตามที่พูดไม่เลื่อนไม่เปลี่ยนบ่อยๆ จะกลายเป็นคนที่ใครๆก็ต้องฟังเพราะเขาน่าเชื่อถือ สอง ทำให้คุณไม่ต้องอธิบายตัวเองบ่อยๆ คนที่มีวินัยจะวางตัวนิ่งสม่ำเสมอและมีความแน่นอน พวกเขาไม่ต้องขอร้องไม่ต้องแก้ตัว แค่ความมั่นคงของเขาก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้คนรอบข้างให้เกียรติ สาม คุณจะไม่ตกเป็นเหยื่อของคนช่างลองใจ คนที่ไร้วินัยจะถูกทดสอบบ่อย ถูกยั่วอารมณ์บ่อย แต่คนที่วางตัวนิ่งมีวินัยในใจไม่มีใครกล้ายั่ว เพราะเขารู้ว่าคุณไม่เล่นตามเกมของเขา วิธีฝึกวินัยในตัวเองเพื่อสร้างพลังที่ใครก็ไม่กล้าล้ำเส้น ฝึกตื่นให้ตรงเวลาและทำสิ่งที่สำคัญก่อนเสมอ คนที่จัดลำดับความสำคัญได้จะไม่ตกเป็นเหยื่อของอารมณ์และคำชักชวน ฝึกควบคุมอารมณ์ในสถานการณ์กดดัน โดยเฉพาะในช่วงที่คุณอยากจะตอบโต้หรือระเบิดอารมณ์ จงหยุดหายใจและใช้เหตุผลแทนอารมณ์ อย่าผัดวันประกันพรุ่งกับเรื่องที่ส่งผลต่อภาพลักษณ์ของคุณ เช่นการแต่งกายความตรงต่อเวลาการรักษาสัญญา กำหนดกฎส่วนตัวให้ตัวเองและทำตามอย่างเคร่งครัด เช่นฉันจะไม่เถียงเมื่อโกรธ ฉันจะไม่รับโทรศัพท์หลังสามทุ่ม ฉันจะไม่พูดเรื่องส่วนตัวกับคนที่ไม่ไว้ใจ คนที่มีวินัยในตัวเองคือคนที่ส่งพลังอำนาจเงียบออกไปโดยที่เขาไม่จำเป็นต้องข่มใคร แค่เขาเดินเข้ามาในห้องทุกคนจะรู้ว่า นี่คือคนที่รู้จักควบคุมตัวเอง และเราก็ไม่ควรล้ำเส้นเขา ข้อที่เจ็ด รู้จักหายไปในเวลาที่ควร จงมีคุณค่าเกินกว่าจะอยู่ให้ใครเคยชิน คนที่น่าเกรงใจไม่ใช่คนที่อยู่ตรงนั้นตลอดเวลา แต่คือคนที่รู้ว่าเมื่อไหร่ควรอยู่ และเมื่อไหร่ควรหายอย่างมีชั้นเชิง หนึ่งในจิตวิทยาที่ทรงพลังที่สุดของคนที่วางตัวได้อย่างมีอำนาจ ไม่ใช่แค่เรื่องของคำพูด ไม่ใช่แค่การนิ่งหรือการแสดงออก แต่คือการควบคุมการเข้าถึงตัวเอง คุณต้องทำให้ตัวเองไม่ใช่ของที่ใครก็เข้าถึงได้ง่ายๆ คนที่อยู่กับทุกคนตลอดเวลา ตอบทุกข้อความทันที ไปทุกงานไปทุกวงไปทุกที่ แม้จะดูว่าเป็นคน friendly แต่สุดท้าย คุณจะกลายเป็นของที่ถูกมองข้าม เพราะคนเริ่มชินกับการมีคุณอยู่ และเมื่อใดก็ตามที่คนเริ่มชิน พวกเขาจะไม่เกรงใจ อย่าให้ใครเคยชินกับการที่คุณอยู่ตรงนั้นเสมอ จงเรียนรู้การหายไปอย่างมีพลัง หายไปเพื่อดูว่าใครคิดถึงคุณจริง หายไปเพื่อให้คนได้ทบทวนว่าคุณมีคุณค่ามากแค่ไหน หายไปเพื่อให้ตัวคุณเองได้เติมพลังสร้างขอบเขต และกลับมาอย่างคนใหม่ที่น่าเกรงใจยิ่งกว่าเดิม บางครั้งการไม่ตอบโต้การไม่อยู่การไม่พูดอะไรเลย กลับสร้างแรงสั่นสะเทือนให้คนรอบข้างมากกว่าการปรากฏตัวเสียอีก เทคนิคจิตวิทยาของการหายไปอย่างสง่างาม หนึ่ง เว้นระยะการตอบสนองในบางสถานการณ์ โดยเฉพาะกับคนที่ชอบล้ำเส้นหรือเอาเปรียบ หยุดให้การตอบรับแบบทันที หยุดการ react ทันที เพื่อให้เขารู้ว่า คุณไม่ได้อยู่ให้เขาใช้อารมณ์กับคุณเล่นๆ สอง เลือกปรากฏตัวในสถานการณ์ที่เหมาะสมเท่านั้น ไม่ใช่ทุกงานต้องไปไม่ใช่ทุกคนต้องเจอ การเลือกปรากฏตัวอย่างมีคุณภาพจะทำให้คนรอบข้างให้เกียรติทุกครั้งที่คุณอยู่ตรงนั้น สาม ใช้เวลาลับในการพัฒนาตัวเอง เวลาที่คุณหายไปไม่ใช่ไปหลบมุม แต่คุณใช้มันในการขัดเกลาตัวตน เพื่อกลับมาอย่างสง่างามและทรงพลังยิ่งกว่าเดิม สี่ ไม่ต้องอธิบายการหายไปของคุณกับทุกคน คนที่ใช้อารมณ์กับคุณจะอยากรู้ว่าทำไมคุณเงียบ จงเงียบต่อไปเพราะความเงียบคือคำตอบที่เฉียบคม ที่สุด และบางที คนจะเรียนรู้ที่จะเกรงใจคุณจากการไม่มีคุณอยู่ ตัวอย่างพฤติกรรมของคนที่หายไปเป็น ถูกดูถูกไม่ตอบโต้ทันทีแต่เว้นจังหวะแล้วกลับมาอย่างแข็งแกร่ง ถูกข้ามหน้า ไม่อาละวาดแต่เว้นตัวหายไปจากวงนั้นแล้วทำให้คนต้องเรียกหา ถูกเอาเปรียบไม่เถียงไม่ร้องเรียนแต่ตัดการเข้าถึงคุณออกไปเลย ถูกเมินไม่ขอความรักไม่ขอความเข้าใจแต่ใช้พลังแห่งการหายไปสร้างการตระหนักรู้ให้คนที่เคยมองข้ามคุณ จงทำให้การอยู่ของคุณมีคุณค่า และจงทำให้การหายไปของคุณทรงพลัง เพราะคนที่จัดการการเข้าถึงตัวเองได้คือคนที่ไม่มีใครกล้าทำอะไรลวกๆใส่เขา คนที่วางตัวให้น่าเกรงใจที่สุดไม่ได้ใช้คำพูด ไม่ใช่ท่าทีโอ้อวด แต่คือคนที่รู้ว่าเมื่อไหร่ควรพูดและเมื่อไหร่ควรเงียบ เมื่อไหร่ควรปรากฏตัวและเมื่อไหร่ควรหายไป และเหนือสิ่งอื่นใด เขารู้ว่า คุณค่าของเขาไม่ได้อยู่ที่การอยู่ใกล้ใคร แต่คือการควบคุมพลังของตัวเองอย่างมีชั้นเชิง และนี่คือเจ็ดจิตวิทยาในการวางตัว ที่ไม่ใช่แค่เพื่อให้ใครๆยำเกรง แต่เพื่อให้คุณไม่ต้องยอมสูญเสียตัวตนเพียงเพื่อรักษาความสัมพันธ์ที่ไม่มีใครเคารพคุณเลย จำไว้ว่า คุณไม่จำเป็นต้องแข็งกร้าว ไม่ต้องเสียงดัง ไม่ต้องแกล้งเข้ม แต่คุณต้องมีขอบเขตที่ชัดเจน และตัวตนที่มั่นคงพอ จนไม่มีใครกล้าเล่นกับคุณแบบลวกๆ ใครที่ฟังจบแล้ว อย่าลืมกลับไปทบทวนตัวเอง คุณได้วางตัวแบบที่ทำให้คนเกรงใจ หรือแค่เห็นคุณเป็นของฟรี ถ้าคำตอบคืออย่างหลัง วันนี้ ถึงเวลาเปลี่ยน ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังจนจบ หากชอบเนื้อหาแนวจิตวิทยาแบบนี้ ฝากกดติดตามกดแชร์หรือคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้คุณเป็นคนที่ใคร ก็ให้เกียรติโดยไม่ต้องออกแรงขอเลยแม้แต่นิดเดียว สวัสดีครับ